เป้ย ปานวาดเปิดใจครั้งแรกความสัมพันธ์สามี ครั้งนี้ไม่มีน้ำตา เป้ยวันนี้ไม่ใช่เป้ยเมื่อวันก่อน ผ่านอะไรมาเยอะ ขอคิดถึงลูกๆ วันนี้ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปให้กำลังใจเป้ย ปานวาดกันค่ะ ซึ่งเป้ยได้เปิดใจครั้งแรก หลังจากมีคนตาดี สังเกตเห็นว่าเป้ยได้ unfollow IG ของป๊อปนิธิสามีนะคะ และลบรูปคู่เกลี้ยง IG เลยทีเดียวค่ะ ซึ่งเป้ย ปานวาดได้เปิดใจถึงประเด็นนี้ว่า เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของเป้ยคนเดียว เพราะมีเรื่องบุคคลที่2และบุคคลที่3จึงไม่อยากให้ใครได้รับผลกระทบ รวมถึงลูกๆเป้ยเองด้วย ถ้าไม่ตอบอะไรไปขอให้เข้าใจด้วย เมื่อถามว่ามีข่าวว่าเลิกติดตามไอจีสามี เป้ยบอกว่าไม่ได้เลิกติดตาม แต่เรียกว่าบล็อก เหตุผลที่บล็อกเพราะต้องการดูแลจิตใจเรา ไม่ได้เตือนใคร เราต้องเอาจิตใจเราเป็นสำคัญ คำว่าบล็อกทุกคนก็คงจะรู้อยู่แล้ว ก่อนบล็อกก็คิดดีแล้วที่จะบล็อก ทุกอย่างขึ้นกับกระบวนการและผ่านเวลารวมถึงเหตุการณ์ ก่อนบล็อกก็ไม่ได้คุยกัน ส่วนเรื่องสถานะขอไม่ตอบ เมื่อถามถึงกระแสข่าวเรื่องมือที่3มีผู้หญิงไปพูดกับเพื่อนว่ามีความสัมพันธ์กับสามีของเป้ยจริงหรือไม่ เป้ยยิ้มหวานและไม่ตอบคำถามนี้ เพราะถ้าตอบไปจะไปกระทบกับคนอื่นด้วย ไม่ใช่เป้ยคนเดียว เราผ่านอะไรมาเยอะ เป้ยวันนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อน พูดได้แค่นี้ ทุกคนคงรู้ว่าทุกวันนี้ทำไมเป้ยเป็นแบบนี้ การตัดสินใจตอนนี้คิดถึงลูกล้วนๆ ส่วนเรื่องบล็อกสามีเป็นความรู้สึกของเราเอง ที่ต้องการดูแลจิตใจตัวเอง ส่วนเรื่องอื่นในบ้านในฐานะแม่ล้วนๆ เรื่องนี้ผ่านมาสักพักใหญ่แล้ว โดยเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องง้อหรืองอนแล้ว เราคุยกันก่อนหน้านี้แล้ว เป้ยเป็นคนหนึ่งที่เคยเจอกับปัญหาพวกนี้ ฉะนั้นคนเรา 1 2 3 ไม่ได้แล้ว ดังนั้นระยะทำใจคงเป็นที่เจอตั้งแต่ครั้งแรก ตอนนี้ไม่ใช่เราแข็งแรง เราก็มีความรู้สึก แต่ต้องคิดถึงลูก ตอนนี้เป็นเรื่องภายในบ้าน อยากให้ลูกได้รับผลกระทบน้อยที่สุด เมื่อถามถึงการตัดสินใจของเป้ย ตอนนี้ถือว่าสิ้นสุดแล้วหรือไม่ เป้ยบอกว่าขอไม่ตอบ เมื่อถามว่ามีใครพยายามเป็นกาวใจให้เป้ยหรือเปล่า เป้ยบอกว่าทั้งหมดอาจไม่ได้รุนแรงอย่างที่เป็นข่าว แต่ว่าทุกอย่างสามารถคุยกันได้ เป้ยกับคุณป๊อปสามารถคุยกันได้ และตกลงกันได้ เราคุยกันด้วยดี เราไม่ได้ทะเลาะกัน เราเจรจากันได้โดยผ่านการคุยมาบ้างแล้ว ตอนนี้เป้ยมีความสุขและแข็งแรงดี ขอบคุณทุกกำลังใจ ตอนนี้เป้ยหาเงินเลี้ยงลูกอยู่ จากนี้ขายอะไรช่วยเป้ยด้วย ตอนนี้จะลุยมากขึ้น ทำงานมากขึ้น ครั้งนี้ไม่มีน้ำตา เพราะผ่านมาเยอะมากแล้ว เป้ยวันนี้ไม่ใช่เป้ยเมื่อวันก่อน เราได้เรียนรู้มากขึ้น ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ